โฟร์ดีบ็อกซ์
ดีมาก เอ้ย แล้วเมื่อวานได้ไปดูรถเข็นไหมเนี่ย
เมื่อวานมันจะดูได้ยังไง
เอาไม่ดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันดึกแล้วคุณจะบ้าจะไปดูยังไงวะ
อรุณสวัสดิ์แอบบี้
นึกว่าดูได้
เออวันนี้ก็ฝนตก
อย่างน้อยวันนี้ก็ อะไรนะส่อง
อรุณสวัสดิ์ลูกเมื่อไหร่หนูจะ
ฟ้าร้อง
สว่าง
โตลูกเอ้ย
แล้วก็วันนี้ก็ดวงก็ดีหน่อย
เมื่อไหร่มันจะโต อรุณสวัสดิ์ปาปิรัต
ดีนิดนึง มันจะโดนชมนิดหน่อย
อรุณสวัสดิ์ วันนี้จะมาทำสปาเกตตี้สุดพิเศษให้ทุกคนชิม
ยังไม่ สุก
เอาละ
กัน
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวฉันลงไปดูข้างล่างเอง
โอ้โหวันนี้เป็นพี่กิตอีวานะ
จะว่าไป
ได้แล้ว
จะว่าไปรู้สึก วันนี้นี่มีความแปลกใหม่นะ
ยังไงอะ
อะไรเหรอ
เราไม่ได้เจอเซฟบี้อยู่ในบ้านอีกแล้ว
จริงวะ
<laughs> ไม่เห็น สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย
หายหัวไปตั้งนานแล้วล่ะดีแล้วดีแล้ว หายแต่หัวพอตัวเก็บไว้
ฮะ
แล้วก็เออคุณกิฟต์แล้วก็ของอื่นๆที่ฉันปั๊มเอาไว้แล้วลืมเอาออกมาเนี่ยฉันใส่ไว้ในกล่องตรงกลาง
หืม
ตรงกลางที่มันเป็นกล่องสามอันเนี่ย
กล่องตรงกลางโอเคเดี๋ยวดูแป๊บ
เออวันนี้รถเข็นวันนี้รถเข็นตรงกลางไม่มานะครับ
อยู่ล่างๆฮะ
โอ้โห
ซ้อนๆกันอยู่ล่าง
เฮ้ยมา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 วันนี้มา
ขายอะไร
มาฮะ
วันนี้รถเข็นมาวันนี้รถเข็นมา
คราวนี้มันขายอะไร เอ้ยเดี๋ยวไปดูเองดีกว่า
ขายอะไร ขายอะไรไม่รู้ไปดู มันมีของแปลกๆด้วยนะขายปลาอะไรแปลกๆเนี่ย ขายเมล็ดแปลกๆ poppy seed อ่ะ copper oil อ๋อมีขายอันนี้ด้วยมันคืออะไรไม่รู้อาหารเท่โคตรเท่มีของดูดเลย rare seed นี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเอง
rare seed นี่ต้องซื้อไหมคุณกิฟ
เดี๋ยวไปดู ไม่น่าจะต้องซื้อมั่ง
ดูเดี๋ยวไปดู มันดูเลยแล้วว่ามีของอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลย วันนี้ร้านค้าแปลกๆหน้าตาแปลกๆ
ตรงๆเลยนะไอ เริ่มจะสับสนแล้วว่าไอ้วัวตัวไหนเนี่ยที่ฉันรีดนมไปแล้วเนี่ย โคตร
ทำไมอ่ะ
โคตรจะเดินอีลุงตุงนางไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนเผลอกดคุยตัวเดิมซ้ำสามรอบเนี่ย
โอ้ปลดล็อกแบบว่าหมวกใหม่ได้แฮะเยี่ยมเลย มาแต่หมวกใหม่ได้เวลาเป
ไปเพื่อหมวกอย่างเดียวเลย
เปหมวกอีกอันหนึ่งมีไหมมีไหม
ปลดล็อกหมวกใหม่แล้วเหรอ
เป หมวกเออปลดล็อกหมวกใหม่ ได้หมวกมาเพิ่มแล้ว
ดูมันทำเสียง มันได้หมวกมันได้อะไรกันเนี่ย
ได้หมวกเลย เดี๋ยวหมวกรอบหน้าเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนเป็นหมวกคริสต์มาส
ไฟฟ้า คุณครูอย่าลืมไป เอ่อ ที่ขุดของคุณนะ
พูดอะไรอ๋อ
ตอนนี้อัพ
เฮ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยได้แล้ว
อะไรอะไรอะไร
ขนเป็ด
เฮ้ย
สีเขียวเขียว
ขนเป็ดเหรอ
สีเขียวเขียวที่มันหยิกหยิกหยิกงองอมันขนเป็ด
อ๋อหน้า หน้าตามไปไง
ดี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 มากดีมาก
หน้าตาละไม้ไฮโซล่าไหม
เอาขนเป็ดจะบ้าเหรอขนเป็ดละไม้หน้าตาคล้ายอลิซาเบธอะ
ฮะ
อ๋ออลิซาเบธอะไร
และไอ้ rare seed นี่มันปลูกเป็นต้นอะไรวะ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะกลายเป็นต้นแบบ random อะไรอย่างนี้เปล่า
อาจจะเป็นแบบต้นระดับแรแบบแรนดอมป่ะ
อาจจะเป็นต้นระดับ rare random อะไรสักต้นแหละเพราะมันไม่ได้จำกัดนี่ว่ามันคืออะไร ไม่ได้บอกด้วย
อืม
แต่นั้นซื้อไปก็ถามว่าความคุ้มคุ้มไหมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆน่าจะได้ rare แค่นั้น
แกซื้อมาใส่ไว้ในบ้านแล้วเหรอ
ไม่ได้ซื้อเว้ย
อ๋อคุณกิฟเดินเดินเราไปดู เอ๊ะวันนี้พี่ขวัญหาเห็ดทัฟเฟิลไม่เจอเหรอ เห็นปกติเจอรายวัน
เอ้าลืมจะไปเอาขวานนี่หว่ายืนอะไรตรงนี้วะ โอ้โหเอ้ย
ลืมอะไรอีก
เย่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 ปาตีที่รอบจีตู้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 
อืม
อากาศวันนี้ช่างดีจังเลยนะครับ ผมมองเห็นแววตานายในหมอกด้วย
อ้าวชื่อซ้ำเหรอ
ได้ copper มา แล้วก็เอานี้ใส่ลงไป
โอเค
เออ แล้วประเด็นคือถือ pickaxe สองอันมาแม่งให้เลือกแค่โกอย่างเดียวด้วยนะเยี่ยมยอดมากสุดยอดใช้ได้อยู่
เอแลซิงคุณกิฟลองซื้อมาสักห้าอันไปลองปลูกเล่นดู
มันน่าจะซื้อได้แค่อันเดียวละมั้ง
อันเดียวเหรอ
ได้เดี๋ยวเราลองซื้อดูก็ได้
ที่อันเดียวไปปลูกแล้วอาจจะ drop drop เจออะไรเยอะแยะ
อย่าง น้อยก็แบบเอามาปลูกเอามาปลูกดูเพราะว่าถ้าไม่ปลูกก็ไม่รู้หรอกมันคือต้นอะไร
มันอาจจะเป็นต้น random
ได้ต้น เม็ดละพันเลยนะอ้าว
เม็ดละพันด้วยโอ้โหไม่น่าจะใช่ของธรรมดานะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่แบบว่าสุ่ม
ไม่รู้อะแล้วเราซื้อ
random ทั่วไปแล้ว
ซื้อได้หลายอันแหละแต่ว่าเราซื้อมาอันเดียวแล้วกันดูก่อน
เออลองดูก่อนก็ได้เผื่อจะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เป็นอะไรเด็ด
ว่าเป็นอะไรกากๆนะ
ดู ไอ ราคาสี่ร้อยที่เป็นเหมือนดอกไม้เนี่ยดอกอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีใน quest
ฮะมีมินิเคสโอเค
อืม
แล้วที่ราคาหกร้อยอ่ะเอ่อภู
คูก้า
ภูภูก้าซีดเหรอ
ไม่รู้คืออะไรแต่ไป up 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 ก่อน
แลซีด ราคาหนึ่งพัน
ซื้อมาแล้วปลูกละ
อ่า
เจ็ดเคปรากฏว่าแม่งปลูกปุ๊บเจริญเติบโตในวันเดียวงอกงามแตกหน่อบุ้ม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 
โซล่าจะปลูกข้างนอกไม่ได้นะต้องมาปลูกในเรือนกระจกนะ
หนึ่งกระจก
อ๋อต้องปลูกในกระจกด้วย
ผมจะซื้อมาอีกอันหนึ่ง
ถ้าโซล่าซื้อมาในกระจกเอ๊ะซื้อมาอีกอันนึงก็เอามาปลูกในเรือนกระจกเลยโซล่า
เฮ้ยตรงหลังบ้านลุงเขามีอะไรวะเนี่ยต้นอะไรน่าคุ้นๆ โอเค ลุงคลินครับทำอะไรอยู่ครับลุงคนเดียวโอ้โหเดี๋ยวลุง
แสดงว่ามันไม่ใช่ดอกไม้ฤดูกาลนี้เหรอ
เป็นของฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ
ใบไม้ร่วง
อ๋อแสดงว่าต้องปลูกให้ถูกฤดูด้วย
วางไว้ไหนเนี่ย
เอาตรงที่เราพรวนดินแยกเอาไว้อ่ะ ข้างบนอ่ะ
โอเค
ขวาบน
อ๋อเห็นแล้ว
ครับ อัปเกรดเป็นโกให้หน่อยไหนอีก
เราจะลองไปซื้อ
หลายหลายวันมาดูนะ
ไอ้ในนี้ในนี้ก็มี rare seed อยู่อันหนึ่งนะ
เออ
มีด้วยเหรอ ในถุงนะ
เออเอามา เออจะว่า
แสดงว่าซื้อมาแล้วยังไม่ได้ลองปลูกดู
คนงั้นแหละ
วันนี้เรามีแบบว่าหัวเยอะเยอะแยะมากมายมาก เดี๋ยวเราไปหาหินเพิ่มก่อนนะคุณ
โอเคฉันไปเอา อะไรนะขนเป็ดไปใส่ที่นั่นก่อนดีกว่า
ส่วนฉันก็กลับไปเอา pickaxe ไอ้ copper มาใช้ชั่วคราวไปก่อนจนกว่าจะครบสามวัน copper โกจะได้แบบว่าเต็มทันที สวัสดีอบิเกล
วันนี้วันศุกร์ก็ยังให้ของขวัญคนอื่นไม่ได้
โอ้ว่าไงครับ
ลองซื้อต้นแอปเปิลมาปลูกเพิ่มเลยดีกว่า
คุณลุง โอ้แสดงว่าชอบอาหารมากเลยนะ
จริงๆมันเสียดายพื้นที่มากเลยนะคะ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกัน
โอ้วันนี้มีเมล็ดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้แอปเปิลเอาไปใส่ใน quest เลย
ใช่
ความคิดดีๆ
ไม่ใช่ว่าแต่เราก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวถ้าซื้อแล้ว มันปรากฏมีขายที่ร้านเนี่ยจะเงิบ
ขน เป็ด
ถ้ามีขายที่ร้านนี้คงไส้แตกอ่ะแต่ในเมื่อมันเป็นฤดูกาลอื่นก็คงลองดูกันต่อไป
ตอนนี้เหลือแค่ต้องตามหาอความอริลกับเอ่อเลด คอร์คอร์พิวอะไรสักอย่าง
เออเออนั่นอ่ะมันคืออะไรวะ
คงต้องมานั่งดูกันอีกทีแล้วว่ามันคืออะไร
ดูแล้วเหมือนจะเป็นหินแร่อควาอะไรสักอย่างแต่ไอ้เลดอะไรนั่นน่ะเนี่ยสิที่น่าสงสัย
แล้ว อะไร P O M E นี่คืออะไรตกมันคือผลอะไรอ่ะ
E O M E เดี๋ยวนะ ที่เขาขายในรถเหรอ หรือว่าในไหนอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เลด
อะไรอ่ะ
เลดนั่นได้ไงโซล่า
ฮะ
เลดเลดเลดนั่นอ่ะ มีมีมีแล้วเอ้ยเอ้ยเราปลูกไว้อยู่หรือเปล่าวะมาของมันพืชฤดูนี้นี่ไอเลดเลดนั่นน่ะ
คือดูดูดีด้วย
เอ๊ะ เลด ผักผักกาดม่วงป่ะ
เออ อ๋อ มันคือผักกาดม่วง
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ต้องบอกว่าอะไรนะกะหล่ำปีม่วงเออไม่ใช่ผักกาดกะหล่ำปีม่วงเออ
กะหล่ำปีม่วงเลยเหรอวะ
เอานายไม่เคยไปร้านอาหารแล้วสั่งสลัดแล้วมันมีกะหล่ำปีสีม่วงมาด้วยเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้
เขาซอยเขาซอยเป็นแผ่นๆแบบกะหล่ำปีทั่วไปแหละ
มีแอปเปิล มีรับมีฟู้ดด้วยนะ
โอเคเราซื้อมาปลูกแล้วเราไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้านี้เราซื้อมาหรือยัง โอเคนะเดี๋ยวเราซื้อแอปเปิลไปอันนึง อ๋อแอปเปิลซื้อนะซื้อโอ้รู้สึกเจ็บจี๊ด
อ๋อไอ้กะหล่ำปีสีม่วง เห็นรูปร่างหน้าตาแม่ง
เอ่อถ้าตัดกะหล่ำปีกับ จะว่าไปไอของพ่อมดเนี่ยนอกจากอุ้งเท้ากระต่ายไอสีม่วงๆนี่มันผลอะไรอะเบอร์รี่เหรอ น่าใช่
ไหนนะไหนไหนไหนสีม่วงๆอยู่ในนี่ใช่ไหม
ใน quest อะใน quest ของพ่อมดอะ
อ่าไม่ใช่ quest เมืองแล้ว
ก็ quest เมืองแหละแต่เป็นของพ่อมดไง
อ๋อ
quest เมืองที่เป็นหน้าของพ่อมดอะมันจะมีผลเล็กๆสีม่วงๆอยู่
ไหนวะเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บ
ที่มันอยู่ติดกับเท้ากระต่ายอะ
ได้ได้เดี๋ยวไปดูให้
อ้าวไม่ได้เห็นออกมาข้างนอกสนานนะแอบบี้มาเป่ามาเป่าคุยเล่นแถวนี้
อืม
อยู่ข้างๆอุ้มเท้ากระต่าย
เหมืองดีกว่า
เออเป็นอะไรที่แปลกดี มันเหมือนเป็นผลอะไรสักอย่าง
ของพ่อมดนี่มันไม่ใช่ของง่ายๆเลย
ก็เป็นของที่หายากแน่นอนขนาดหน้าโปรไฟล์พ่อมดก็เป็นหน้าแบบฟรีดมันหนาวซะเหลือเกิน
อ้าวเดี๋ยวนะคนแคะมีมีวันหยุดงานกับเขาด้วยเหรอเฮ้ย
ขอหยุดพักสักหน่อย ลาพักร้อนให้ชื่นใจ
What the fuck is that เกมนี้มันเริ่มจะตลกตลกแล้วบั๊กอีกแล้วเนี่ย
มีการแบบว่าใช้อะไรต่างๆด้วยเต็มไปหมดเลย ขุดหาหินต่อดีกว่าเพื่อที่จะได้แบบว่าทำอะไรต่อไปหลายๆอย่าง
คุณกิฟ
ฮะ
เราบั๊กได้กุญแจหัวกะโหลก <laughs> แต่ได้ที่เคยเปิดห้องนั้นไปแล้วแต่ก็บั๊กได้กุญแจนี้อีก
ฮะ เนี่ย
ปักได้กุญแจหัวกะโหลกเลยนะ เยี่ยมมากเพื่อนเอ้ยโซล่าซัง
อ่ะอ้าว โอเค
โซละซังโซละซังโซละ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 ซัง
เออถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนน้องๆจะเคยบอกกับ ฉันในคลิปไหนสักคลิปว่าไอ้รูปปั้นที่มันอยู่ที่อะไรนะแดนศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันเป็น
อืม
quest ให้เขาทำเอาอะไรให้สักอย่างสามชิ้น แล้วก็จะได้ของ
เคยได้ยินเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
ฉันต้องย้อนกลับไปอ่านใหม่ <laughs> โอเคป้าแพมครับผมขอไปเอากุญแจที่มันบั๊กเนี่ยไปเปิดห้องนู้นหน่อย
เอากุญแจไปเปิดห้องนู้นด้วยป้าแพมบอกมาเลยป้าไปกินเหล้ามา
หาได้แล้วล่ะ
เออ
วันนี้ทัวร์สบายไปกับป้า
ถึงแล้ว
อะไรละโอ้แย่มากโซล่า
ป้าแกเร็ว
ผมก็รอรถไฟมาหลายวันแล้วช่วงนี้ผมไม่เห็นรถไฟเลยผมเซ็งมากเลยบางที
นี่ก็ยิ่ง
ผมอยากจะเห็นรถไฟด้วยตาผมเองมาก
ทูมัด
อืม
ยังไม่เคยเห็นรถไฟเลยยังไม่สัมผัสตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็นๆด้วย
อยากสัมผัสตัวเป็นๆสักครั้ง อยากจะแบบว่าเห็นหน้ารถไฟชัดๆสักครั้งเผื่อจะเป็นรถไฟเด็ดสามส่วนสี่
โคโคนัท
อาจจะใช่ก็ได้นะ
อ๋อ น่าจะอันนี้แน่เลย
รถไฟชานชาลาเจ็ดสามจุดสี่
ตึ๊ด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 
ตอนนี้นี่
เอ๊ะข้างบนพื้นที่เพิ่มเติมนั่นมันเอาไปปลูกผักได้ป่าวะเดี๋ยวต้องลองละ
ลองไปทำดูดิพื้นที่เพิ่ม
พื้นที่เพิ่มเติม
เออ
เติมในตรงที่มันมีแบบว่าหินเยอะๆไง
ใช่
เฮ้ย
แล้วลองลองปลูกผักดูก่อน ดูดิได้ไม่ได้
โอ้ค้างคาวสวัสดีจ้า ตอนนี้นายดอกของให้ฉันแบบน่ารักเลยนะเจ้าค้างคาวน้อยทั้งหลาย
โอ้โหโชคดีเจออะไรเนี่ย
เจออะไรเหรอ
ชื่อแรกนะ เอ่ออินดอริออกอะไรสักอย่างในหินสีน้ำเงินที่มันเป็นกลมๆอะ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร หน้าตาเหมือนโซล่าไหม
อืม
<laughs> อยู่แบบก่อกันเยอะเลย แต่ว่าไอ้ pickaxe ที่ใช้ขุดมันเป็น pickaxe ธรรมดาขุดนานใช่เป๋ง
ไม่ต้องห่วงโซล่าเดี๋ยว pickaxe ทองแกก็ตอนนี้กำลังวิวัฒนาการอยู่อีกสามวันน่าจะต้องไปรับแล้วเพื่อนเลย
โอเค
รอต่อไปเฝ้ารอความหวังที่แท้จริง ที่แสนโหดร้าย ให้เราจะรอคอยต่อไป ลอยคอง
อุ้ย
มานะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ฮะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเกมนี้
ระเบิดหน้าดินมัน แหว่งไปเลย แต่น่าจะใช้ปลูกผักได้อยู่
โอ้ แต่ปลูกผักได้ใช่ไหมเนี่ย
มั้ง
ลองปลูกดูก่อนก็ได้เอาน้ำมาลงมาลด
แอลเจ็บ
เดี๋ยวเราไปช่วยก็ได้เดี๋ยวเราขอตีพวกพวกอะไรให้มันเสร็จก่อน
ชั้นมัมมี่นี่หว่า มัมมี่มีไหมเนี่ย
ดีไง ไอเสียงตัวอะไรวะเด้งๆอยู่ตรงนั้นเด้ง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 อยู่ข้างหน้า
โอเค
ตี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 เข้าไประวัง
ถอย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 ตูม
นี่นี่ นี่โอ้โห นี่เออเรียบร้อย โอ้แถวนี้ค้างคาวมาอีกเออ
อ้าวไม่ได้เว้ย
หน้าเละ ทุบทุบทุบสะบัดแขนทุบทุบทุบซ้ายทุบทุบทุบขวาทุบ
ทุบทุบทุบขวาทุบทุบ
ทุบทุบ
ทุบ
โอ้โหมีค้างคาวมาอีกแล้วตัวนึง ฟันหน้าแหก <laughs> ไปแล้วจ้าโซล่า เจออะไรบ้างเพื่อนทางนู้นน่ะ
มัมมี่รีเทิร์น
เอาระเบิดไปวางนี่ความจริงอะแกมีระเบิดนี่
ไม่ได้เอามา
เอา มีระเบิดก็ต้องใช้รู้เปล่าเพื่อนเอ้ย กระเทยมี
ไม่เอา
โซล่า เจ็บแค้นเครื่องโกรธพูดฉันใหญ
ทุกอย่างเป็นความผิดของคุณครู
่ ฉันทำอะไรให้โซล่าเถื่อนโกรธ
นายทำทุกอย่างแน่ๆเลย
กัดขังฉันเป็นจำเลยของโซละ
เฮ้ย
ไปเหรอเกมริ
เอ้ย จะตกคูณ
อะไรเหรอเกมริ
ไม่มีอะไร
หรอแล้วแต่แล้วแต่
ได้ปะวะเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์พูดเพราะคำพูดคุณจะไปอยู่ในชั้นศาล
นี่ก็ลองวางปุ๊บ
ครับคอ ความหนักแน่นของนี่มันคืออยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ไปขุดไป ต้องการเยอะมากเลยใช่ไหมหินเนี่ย
เอามาอัพนู่นนี่นั่นได้เยอะอะ
แสดงว่าก็ต้องใช้เยอะอยู่พอสมควรแหละแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็เล่นก็แบบ ขุดไปต่อเรื่อยๆแล้วกัน เพราะผมก็ว่างๆอยู่ด้วยลงในเหมืองก็ถือว่าโอเคเป็นงานของผมอยู่แล้วด้วยประจำอ่ะ ขุดไปก่อนแล้วกัน
ตึ๊บ
ถือว่าตอนนี้ก็ได้ copper มาก็ใช้ในการขุดแร่ไปก่อน กว่าจะได้ทองแล้วจะได้ไปเคลียร์ตรงนั้น แล้วก็จะได้ไปขุด
เมื่อกี้เห็นแล้วเหรอ
หาหินอื่นๆต่อ ช่วงนี้นี่
จะได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วเนี่ย
ฮะ
อ้าว วายไม่ได้ว่ะ
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่พื้นที่ฟาร์มมันบอกว่าปลูกผักไม่ได้
อ๋อ
ครับ
เต็งเบย
แสดงว่า มันก็แค่แบบให้ระเบิดนู่นนี่นั่นเฉยๆบ้าๆบอๆอะไรของมันไป
เต็งเบยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเกมริโอนะโอนะ ต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของเราแหละวันไหน
ปลูกต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ต้นไม้ก็ปลูกไม่ได้
โชคดีแล้วที่ไม่ตายเฮ้ย
โถเอ้ยทำไมไม่ทำให้มันปลูกได้แล้ว
ตอนแรกคิดว่าเหมือนมันจะปลูกได้แหละพอสักพักหนึ่งเอาไกลกันปลูกได้เฉย
โอ้ ใช่ เซ็งเลยเนี่ยค้าไปเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไร ตีตีตี ตีตี
ไอ้ไอ้
ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปเออนี่
ไอ้
กลับมาแล้วโซละขี่รถกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
ยอดมากเชื่ออะไร แล้วลงว่ามัมมี่มันไม่ตายใช่ไหมที่แกตี
มันจะตายได้ยังไงไม่ได้เอาระเบิดไป
เอาหลังเวลาไปเจอมัมมี่ก็เอาระเบิดไปด้วยนะเพื่อนเพื่อมันจะตายอ่ะ แต่ความจริงก็ตีให้มันหยุดชะงักอยู่แล้วด้วยแหละ
อ๋อคุณกิฟต์ซื้อข้อกระต่ายเพิ่ม
หืม ใช
เดี๋ยวนะ
่
เดี๋ยวนะอากิ <laughs> แอบมาแอบมาทำไว้ตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้เลย
มอง
กระต่ายมีสองตัวได้แหละ กระต่ายมีกี่ตัวแล้วแหละ
อากิจะดีใจไม่ได้กลายเป็นกระต่ายไปแล้วแต่ที่เป็นแมว
ก็มันไม่มี ไม่มีแมวให้เลี้ยงเอาขน
เรามีแต่กระต่ายกระต่ายพูดได้รักและแสน <coughs> โอ้ยเต็มไปหมดเลยสลามเนี่ย
อืม
เยอะแยะจริงเว้ย พูดได้กระบองมาเฉยเอามาทำอะไรวะทุบหัวมาหัวมาแตก
อ้าวแอบบี้กลับบ้านแล้วเหรอเดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นแอบบี้เดินทางมาเลย เข้ามันวาร์ปมันทางไหนเนี่ยแอบบี้
มาแบบด็อกเตอร์สเตรนจ์
โอ้คุณกิฟต์
ฮะ
พรุ่งนี้พายุเข้าฟ้าผ่ารัวๆแน่นอน
ดีมากไฟได้ไฟอีกแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ ได้ไฟก็มาแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินออกจากบ้านได้เหรอพายุเข้า
ได้ดิเราคนสตรองอยู่แล้ว
อ๋อเข้มแข็งและอดทน โดนสิบล้อชนต้องไม่ตาย
ได้
ตึดึงตึงตึดึง
ไอสัตว์ได้มาคนเหล็ก เจ้าเอ๋ยนะของเจ้ามาโซละคอนเน่
อืม
คอนเน่นั่นเป็นขนม อร่อยเลย
ตบเองก็ได้ด้วย
ให้แล้วเราเฟี้ยวฟ้าวเราตักผ้าไม่มีใครตบให้เราตบเองดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
อืม
ไปผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพรู้เปล่า
จ้า
<coughs>
นอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ปปิรัตน์ราตรีสวัสดิ์
เฮ้ยตรงนี้มันมี